มันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ชายคนหนึ่งติดคุกไปแค่หนึ่งคืน โดยหลังจากออกมา โลกเนี่ยก็ได้แตกไปแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยสิบห้าไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Kill Zombie กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่อาซิส หนุ่มพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในอัมสเตอร์ดัม ที่เขาเนี่ยแสนจะเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่ พอมีเจ้านายที่คอยจับผิดและกลั่นแกล้งเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขาเนี่ยก็ยังทนอยู่ และที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเทส สาวสวยในฝันที่เขาแอบชอบอยู่ เป็นฝ่ายเริ่มชวนเขาไปเดทด้วยกัน และนั่นเนี่ยก็ทำให้เจ้านายไม่พอใจมาก เพราะตัวเจ้านายเองเนี่ยก็ชอบเทสอยู่เหมือนกัน และยิ่งพอเจ้านายมาได้ยินตอนที่โม พี่ชายของเขาโทรมาคุยในเวลางาน ก็ทำให้เจ้านายเนี่ยหาเรื่องไล่เขาออกทันทีอย่างไร้เหตุผล และไหนๆเนี่ยก็ตกงานแล้วทำให้อาซิสเนี่ยจึงเก็บข้าวของไปหาโม ที่กำลังจัดปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำอยู่ โมเนี่ยก็เลยช่วยหาเครื่องดื่มมาช่วยให้น้องชายหายเครียด พร้อมกับที่ชวนให้อาซิสมาทำธุรกิจด้วยกัน และในระหว่างที่สองพี่น้องเนี่ยกำลังคุยและถกเถียงกันว่า พวกเขาเนี่ยจะทำได้หรือไม่ โมซึ่งมั่นใจมากว่าเขาทำได้แน่นอน จังหวะนั้นเขาเนี่ยก็ได้เผลอปาลูกบอลไปถูกหญิงสาวคนหนึ่งจนเธอเนี่ยล้มลง ทำให้หลังจากนั้นสองพี่น้องเนี่ยก็เลยถูกแฟนหนุ่มของหญิงสาวเอาเรื่อง และเพราะแบบนั้นทำให้พวกเขาทั้งสองนะครับต้องวิ่งหนีลูกน้องสองคนของชายคนนั้นจนชุลมุน จนสุดท้ายทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้ถูกตำรวจจับไปขังให้นอนในห้องขังด้วยกันทั้งหมด แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังไปปากดีกันต่อในห้องขัง จนโมกับลูกน้องคนหนึ่งถูกตำรวจสาวช็อตไฟฟ้าจนพวกเขาเนี่ยสลบไป และในขณะเดียวกัน ในคืนนั้นเองนะครับ ที่ออฟฟิศเก่าของอาซิส เจ้านายเก่าของเขาก็ได้พยายามจะเกี่ยวจีบเทสที่อยู่ทำงานจนดึก แต่เธอเนี่ยก็ไม่เล่นด้วย และทันใดนั้นเองก็ได้มีวัตถุประหลาดหลายชิ้น พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้า โดยชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ได้ชนตึกออฟฟิศนี้เข้าพอดี และอีกหลายชิ้นเนี่ยก็ไปชนและตกในที่อื่นๆ แม้แต่ที่โรงพักเนี่ยก็ยังรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน แต่ทั้งโมและอาซิส พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยว่าจะเกิดอะไรร้ายแรงขึ้น ทำให้พวกเขาเนี่ยจึงนอนหลับกันอย่างสบายใจ และหลังจากนั้นพอเวลาเนี่ยได้ผ่านไปสักพักหนึ่งจนถึงกลางดึกนะครับจู่ๆประตูห้องขังเนี่ยก็ได้เปิดออกเอง ในขณะที่อาซิสเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจที่ข้างนอกเนี่ยมันดูเงียบผิดปกติเกินไปหรือเปล่า แต่ทว่าโมเนี่ยก็ยังเดินออกไปเถียงกับลูกน้องสองคนนั้นต่ออีก ส่วนโจลิสชายอีกคนที่ถูกขังอยู่อีกห้องก็ได้ขอตัวออกไปจากโรงพักก่อนเป็นคนแรก โดยหลังจากนั้นทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้พากันเดินออกมาเอามือถือของตัวเองในตู้เก็บของ โดยอาซิสเนี่ยก็ได้มองไปรอบๆก่อนจะเห็นว่าโรงพักเนี่ยเละเทะไปหมด โดยพอเขาเนี่ยได้เดินออกไปข้างนอกนะครับตัวของอาซิสเนี่ยก็ต้องยิ่งตกใจเพราะข้างนอกเนี่ยมีแต่ซากความวุ่นวายรถทุกคันดูเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นและก็ไล่ซึ่งผู้คนตามท้องถนน โดยโจลิสที่เดินออกมาก่อนก็ได้แต่ยืนมองด้วยความสับสน ทำให้อาซิสเนี่ยก็เลยเปิดข้อความเสียงฟังและก็เจอเทสฝากข้อความบอกเอาไว้ว่าเธอเนี่ยยังอยู่ที่ออฟฟิศและต้องการความช่วยเหลือจากเขาอีกทั้งยังมีเฮลิคอปเตอร์บินกันให้ว่อนและก็เสียงรถฉุกเฉินดังไปทั่วอีกด้วย และพอตัวของอาซิสเขาเนี่ยได้เลื่อนข้อความดูไปอีกเขาเนี่ยก็ได้เจอข้อความเสียงของเทสอีกอันที่บอกด้วยเสียงหวาดกลัวว่าในตอนนี้เนี่ยมีบางอย่างพุ่งลงมาชนดาดฟ้าตึกและก็เกิดเหตุคลุ้มคลั่งขึ้นเธอเนี่ยก็ได้แต่บอกให้เขารีบไปช่วยเธอโดยด่วน และในขณะที่เขาเนี่ยกำลังฟังข้อความเสียงอยู่นั้นในตอนนั้นเองอาซิสโมและลูกน้องสองคนนั้นเจฟฟรีย์กับโนแลนพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นหญิงชรานั่งรถเข็นมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขา โดยหญิงชราเนี่ยก็มีท่าทางประหลาดมากดวงตาของเธอเนี่ยไม่เหมือนดวงตาคนปกติและหญิงชราก็พยายามจู่โจมทำลายพวกเขา โชคดีที่ว่าคิมตำรวจสาวสวยเนี่ยก็ได้ออกมาช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ทันแล้วก็พาพวกเขาทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าไปหลบในโรงพักอีกครั้ง โดยหลังจากที่เข้ามาหลบในโรงพักกันแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นข่าวในทีวีที่รายงานว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ชนของสถานีอวกาศขึ้นประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้เกิดติดเชื้อไวรัสไม่ทราบสายพันธุ์ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็ทำร้ายคนอื่นไปทั่ว โดยผู้เชี่ยวชาญก็ได้ระบุว่าคนเหล่านั้นเนี่ยน่าจะสัมผัสถูกเมือกสารสีเขียวเข้าโดยตรงและมันเนี่ยก็เป็นสาเหตุของการติดเชื้อดังกล่าว โดยในข่าวเนี่ยก็ยังบอกให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการสัมผัสชิ้นส่วนสถานีอวกาศที่ตกลงมาและก็ให้รีบออกจากพื้นที่ที่มีการติดเชื้อโดยเร็วซึ่งทางเดียวที่จะกำจัดผู้ติดเชื้อในตอนนี้ก็คือต้องฆ่าพวกเขาทิ้งเท่านั้น และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังดูข่าวและก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยปลอดภัยกันอยู่ในโรงพักแล้ว ในตอนนั้นเองตำรวจชายอีก สองสาม นายที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาทำให้คนในโรงพักทั้งหมดต้องเข้าต่อสู้กับซอมบี้เพื่อเอาตัวรอด และพวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ของที่มีในโรงพักมาเป็นอาวุธจนสามารถจัดการซอมบี้ตำรวจและก็ซอมบี้หญิงชราที่เข้ามาหาพวกเขาลงได้ และหลังจากเหตุการณ์นั้นทางด้านของคิมเธอเนี่ยก็ได้ขับรถตำรวจพาพวกเขาออกไปจากที่นั่นแต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยขับออกไปได้ไม่ไกลพวกเขาเนี่ยก็เจอฝูงซอมบี้เข้าอีก ทำให้ทั้งหมดเนี่ยจึงต้องพากันหลบเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์กีฬาแถวนั้นก่อน และระหว่างที่พากันเดินสำรวจว่าในร้านไม่มีซอมบี้อยู่เทสเนี่ยก็ได้โทรมาหาอาซิสพอดีโดยเธอเนี่ยได้หนีเข้าไปอยู่ในช่องระบายอากาศอยู่ในตอนนี้ ทำให้อาซิสจึงบอกให้เธอเนี่ยอดทนเอาไว้ก่อนและเขาเนี่ยจะรีบไปหาเธอให้เร็วที่สุด โดยหลังจากวางสายอาซิสเนี่ยก็บอกกับทุกคนว่าเขาเนี่ยต้องไปช่วยแฟนของเขาให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม และเขาเนี่ยก็ได้เกลี้ยกล่อมให้ทุกคนยอมไปช่วยเขาด้วยแต่ก็ไม่มีใครเนี่ยเอาด้วยกับเขาเลยสักคน โดยคิมเองก็ยังบอกว่าพวกเขาเนี่ยคงไม่รอดกันตั้งแต่คิดจะออกไปจากร้านนี้กันแล้วด้วยซ้ำ และเธอเนี่ยก็เชื่อว่าที่กองทัพเนี่ยจะต้องปลอดภัยและพวกเขาเนี่ยควรจะไปกับเธอมากกว่า ส่วนที่ทางด้านของโมเขาเนี่ยก็ได้คิดขึ้นมาว่าหากพวกเขาทุกคนเนี่ยเอาชนะซอมบี้กันได้พวกเขาเนี่ยก็จะได้กลายเป็นฮีโร่ของประเทศนี้ พอได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทำเอาหนุ่มๆอีกสามคนเนี่ยเริ่มสนใจก่อนจะพากันเดินหาอุปกรณ์ที่สามารถเอามาใช้เป็นอาวุธจัดการซอมบี้ได้ และหลังจากเดินหาอุปกรณ์กันอยู่สักพักนะครับเมื่อได้อุปกรณ์ป้องกันตัวกันครบแล้วทั้งหกคนเนี่ยก็ได้เดินออกไปจากร้านด้วยกันโดยอาซิสเนี่ยเขาก็อยากแยกไปช่วยเทสตามลำพังเพราะไม่มีใครเนี่ยอยากไปกับเขาด้วยเลย แม้ว่าคิมเนี่ยพยายามตบหน้าเรียกสติและห้ามเขาแล้วนะครับแต่อาซิสเนี่ยก็ยังยืนการเหมือนเดิม แต่ยังไม่ทันที่เขาเนี่ยจะได้ไปไหนจู่ๆเนี่ยก็ได้มีซอมบี้ร่างใหญ่เข้ามาจู่โจมสู้กับอาซิสเสียก่อนจนคิมกับโจลิสต้องเข้ามาช่วย โดยฝูงซอมบี้เนี่ยก็เริ่มเดินเข้ามาหาพวกเขาเพิ่มขึ้นและพวกเขาจึงต้องเข้าไปหลบอยู่ในอู่ซ่อมรถที่มีช่างสองคนหลบอยู่ในนั้นอยู่แล้ว โดยก่อนหน้านี้พอโจลิสได้รู้ว่าโมเนี่ยต้องการเงินไปลงทุนทำธุรกิจกับอาซิสเขาเนี่ยก็ได้พูดโน้มน้าวให้เขาไปขโมยเงินจากธนาคารจนโมเนี่ยเห็นด้วยและตั้งใจจะไปปล้นธนาคารให้ได้ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นอุปกรณ์ที่มีเมือกสีเขียวในอู่ที่ช่างสองคนเนี่ยไปเจอและเอาเข้ามา โดยสองช่างเนี่ยก็ยังได้ใช้มันเป็นแหล่งพลังงานของรถกระบะและแสดงให้ทุกคนเห็นว่ามันเนี่ยเจ๋งขนาดไหนและพวกเขาทั้งหมดยังได้เห็นว่าสองคนนั้นได้ล่ามเพื่อนช่างอีกคนที่กลายเป็นซอมบี้แล้วเอาไว้ด้วย โดยสุดท้ายช่างคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ถูกเพื่อนซอมบี้หลุดออกมากัดและพวกเขาเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับซอมบี้ในโรงรถกันต่อ และในขณะที่พวกของอาซิสกำลังต่อสู้กับพวกซอมบี้อยู่นั้น ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับทางด้านของเทสเธอเนี่ยก็ได้แต่คลานหนีซอมบี้ที่เข้าไปในตึกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเธอเนี่ยก็ได้โทรหาอาซิสเพื่อบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังต้องหนีขึ้นไปที่ดาดฟ้าเพราะมันเนี่ยไม่มีทางอื่นให้ไปแล้ว และเขาเนี่ยก็ได้พยายามห้ามไม่ให้เธอขึ้นไปบนนั้นแต่สายเนี่ยก็ได้ตัดไปเสียก่อน ส่วนที่ทางด้านของพวกอาซิสหลังจากที่เขาเนี่ยต้องต่อสู้กับพวกซอมบี้ในโรงรถคิมเนี่ยก็ได้หมดสติไปหลังจากที่ซอมบี้สองตัวได้ถูกทุกคนช่วยกันจัดการได้แล้วอาซิสเนี่ยก็เรียกให้โมมาช่วยเธอแต่พี่ชายเนี่ยกลับเลือกที่จะแยกไปกับคนอื่นเพื่อจะไปหาเงินแทน ทำให้ทางด้านของอาซิสจึงต้องอยู่ช่วยคิมเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ โดยหลังจากที่ชายหนุ่มทั้งสี่คนได้พากันแยกกลุ่มออกมาพวกเขาเนี่ยก็ได้พากันไปที่ธนาคารเพื่อจะปล้นเงินก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะตกลงส่วนแบ่งกันอย่างดิบดีและพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปเปิดเซฟก่อนจะรีบโกยเงินสดจำนวนมากด้วยกัน และในขณะที่คนอื่นเนี่ยห่วงโกยเงินกันอยู่โนแลนเนี่ยก็ได้เดินแยกออกมาดูอย่างอื่นไปเรื่อยๆ ทำให้ในขณะนั้นเขาเนี่ยก็เลยถูกซอมบี้กัดเข้าที่แขนโดยที่คนอื่นๆเนี่ยไม่รู้ และเมื่อโกยเงินใส่กระเป๋ากันเสร็จแล้วโจลิสเนี่ยก็ได้หักหลังทุกคนโดยเขาเนี่ยเอาเงินทั้งหมดหนีไปคนเดียว และทางด้านของโนแลนเนี่ยก็ได้บอกกับเจฟฟี่กับโมว่าตัวเองเนี่ยโดนกัดเข้าแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยเครียดกันมากเพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปดี และในขณะที่สามหนุ่มเนี่ยกำลังตึงเครียดกันอยู่มากนะครับอีกที่ทางด้านหนึ่งคิมเธอเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วทำให้เธอกับอาซิสก็เลยช่วยกันฝ่าซอมบี้ออกมาแต่อาซิสเนี่ยก็ยังอาลัยอาวรณ์อยากไปช่วยเทสให้ได้จนคิมเนี่ยตัดสินใจจะไปช่วยเขาด้วยอีกแรงเพราะว่าเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจอันแรงกล้าของเขา โดยในขณะนั้นเองอาซิสเนี่ยก็ได้รับสายจากทั้งโมและเทสที่ต่างก็ต้องการให้เขาเนี่ยไปช่วย ทำให้เขาเนี่ยต้องคิดหนักว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยใครดี และในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับทางด้านของโนแลนเขาเนี่ยก็เริ่มเจ็บปวดแผลมากขึ้นและก็เริ่มอาการไม่ค่อยดี โดยเมื่อเขาเนี่ยใกล้จะกลายเป็นซอมบี้โมกับเจฟฟรีย์จึงจำเป็นต้องจัดการฆ่าเขาให้ตายก่อนก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้ไปเสียก่อน โดยที่ทางด้านของคิมกับอาซิสหลังจากที่พวกเขาเนี่ยนั่งคิดกันอยู่สักพักอาซิสเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าจะไปช่วยโมก่อนทำให้หลังจากนั้นเขากับคิมเนี่ยก็เลยช่วยกันหลอกล่อซอมบี้และก็พาโมกับเจฟฟรีย์หนีออกมาจากธนาคารได้สำเร็จ โดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยหนีออกมาจากธนาคารกันได้แล้วหลังจากที่หนีมาพวกเขาเนี่ยก็ได้มาถูกซอมบี้ล้อมจนติดแงกอยู่ในสนามเด็กเล่น แต่ทว่าไม่นานนักสองพี่น้องบาลาชิที่เคยเปิดร้านอาหารจนถูกซอมบี้บุกให้ลูกค้าหายไปหมดพวกเขาเนี่ยก็ได้โผล่มาจัดการซอมบี้ให้ราวกับว่าอยู่ในวิดีโอเกมเลยและทั้งสองเนี่ยก็เอาชนะฝูงซอมบี้ลงได้จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกทางไปยังเขตปลอดภัยทั้งสี่คนก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะจากไปเฉยๆเลย และหลังจากที่ได้รับรู้ถึงเขตปลอดภัยแล้วทำให้หลังจากนั้นทั้งสี่เนี่ยจึงเดินทางมาถึงพื้นที่ของกองทัพกัน โดยอาซิสเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากทหารว่าให้ไปช่วยเทสแต่พวกทหารเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปช่วยคนเพียงคนเดียวได้ ทำให้อาซิสเนี่ยจึงตัดสินใจขโมยรถของกองทัพออกมาเองโดยมีกลุ่มของเขาตามขึ้นรถออกมาช่วยเขาด้วย และด้วยรถของทหารทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยมีอาวุธสงครามไว้ใช้กันครบมือ โดยเจฟฟี่ก็ให้อีกสามคนเข้าไปช่วยเทสส่วนตัวเขาเองจะอยู่จัดการฝูงซอมบี้หน้าตึกด้วยปืนกลขนาดใหญ่และนี่เนี่ยก็เป็นการแก้แค้นให้กับโนแลนเพื่อนรักของเขาด้วย แต่ถึงแม้ว่าเจฟฟี่จะสามารถต้านกองทัพซอมบี้ไว้ได้สักพักหนึ่งไม่นานนักเขาเนี่ยก็ต้องตามคนอื่นๆเข้าไปในตึกด้วยเหมือนกันเพราะว่าพวกซอมบี้เนี่ยไม่ยอมตายง่ายๆโดยเขาเนี่ยก็ต้องใช้บันไดหนีไฟปีนขึ้นไปข้างบนเพราะตอนนี้เนี่ยลิฟต์ใช้งานไม่ได้แล้วและพวกซอมบี้พวกมันเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาในตึกกันเพิ่มอีก ส่วนอีกที่ทางด้านสามคนที่เข้ามาในตึกก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เขาเข้ามาได้แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปยังสำนักงานชั้นบนและก็พยายามเคลื่อนไหวให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้ซอมบี้ที่อยู่ในนั้นรับรู้ได้ถึงพวกเขา จนกระทั่งหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเจอเข้ากับปีเตอร์โดยบังเอิญโดยปีเตอร์นั้นเขาเนี่ยก็ได้ถูกเทสโทรตามมาให้ช่วยด้วยเหมือนกัน ทำให้อาซิสเนี่ยจึงได้รู้ว่าเทสเนี่ยโทรหาชายทุกคนที่เธอเคยมีอะไรด้วย ทำให้ปีเตอร์เนี่ยก็เลยฝากให้อาซิสไปตามหาเทสให้เจอส่วนเขาเนี่ยจะขอตัวเผ่นไปหาทางออกจากที่นี่ก่อน และเมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนั้นแล้วทำให้โมที่ได้ฟังเขาเนี่ยก็โมโหมากที่น้องชายของเขาเนี่ยถูกเทสหลอกใช้ แต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ยังไปไหนไม่ได้อีกเพราะฝูงซอมบี้เนี่ยได้เข้ามาจากทุกทิศทุกทางเลย ทำให้หลังจากนั้นโมกับคิมก็เลยช่วยกันตั้งมั่นยิงสกัดฝูงซอมบี้เอาไว้ ส่วนอาซิสเขาเนี่ยก็ได้แยกออกไปตามหาเทสที่ตอนนี้เธอเนี่ยก็กำลังพอดรักอยู่กับชายอีกคน โดยอาซิสเนี่ยก็ได้โทรหาเทสเพื่อบอกเธอว่าเขาเนี่ยมาถึงแล้วแต่เธอเนี่ยกลับตอบว่าเธอเนี่ยมีคนมาช่วยแล้วก่อนจะวางสายของเขาไป และพอได้ยินแบบนั้นมันเนี่ยก็ทำให้อาซิสเนี่ยยิ่งรู้สึกสับสนและก็เสียใจมากเลยครับที่เขาเนี่ยอุตส่าห์พาทุกคนมาเสี่ยงตายถึงที่นี่เพื่อจะถูกเธอทรยศหักหลังแบบนี้ โดยที่ทางฝั่งของเทสกับชายคนนั้นในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพอดรักกันอยู่จู่ๆซอมบี้เจ้านายเนี่ยก็ได้เข้ามาครับก่อนที่มันเนี่ยจะกัดพวกเขาจนพวกเขาทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปกันหมด ส่วนที่ทางฝั่งของอาซิสนั้นหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ได้เดินกลับไปตามหาพี่ชายกับคิมก่อนจะขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้า โดยโมเนี่ยก็ตามขึ้นมาเจอน้องชายและก็กอดกันด้วยความดีใจที่ยังรอดกันมาได้ ส่วนคิมนั้นเธอเนี่ยก็ได้คาดกับโมที่ข้างล่างจึงไม่ได้มาพร้อมกับโม และในตอนนั้นเองทางด้านของพวกซอมบี้มันเนี่ยก็ได้ตามทั้งสองขึ้นมายังดาดฟ้าด้วยแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยช่วยกันยิงสกัด จนกระทั่งจู่ๆก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินมาปล่อยตัวและจ่าลินสคอฟกี้ก็ได้ลงมาช่วย โดยจ่าเนี่ยก็ได้ยิงฆ่าซอมบี้ให้แต่เขาเนี่ยก็ได้ถูกมันกัดเข้าให้โดยไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกสองพี่น้องว่าเขาเนี่ยถูกส่งมาเพื่อระเบิดทำลายตึกนี้ทิ้งก่อนจะส่งระเบิดให้กับโมและอาซิสให้ไปช่วยกันติดตั้งคนละลูกด้วย ส่วนที่ทางฝั่งของคิมนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยได้แยกกับโมมาเธอเนี่ยก็ได้เดินมาเจอกับเทสที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว โดยเทสเนี่ยก็ได้จู่โจมทำร้ายจนคิมเนี่ยต้องต่อสู้ด้วย และในขณะเดียวกันทางด้านของเจฟฟรีย์ที่เขาเนี่ยได้เข้ามายังตึกคนสุดท้ายตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ยังคงแบกปืนกลเดินขึ้นบันไดมาไม่ถึงสักทีและเขาเนี่ยก็เหนื่อยมากแล้ว และในขณะที่เจฟฟรีย์เนี่ยกำลังเดินขึ้นบันไดมาอยู่นั้นมันเนี่ยก็เป็นขณะเดียวกันกับที่ทั้งสองพี่น้องนะครับพวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันติดตั้งระเบิดเสร็จเรียบร้อย โดยตอนนี้เนี่ยจ่าก็ได้กลายเป็นซอมบี้ก่อนจะโจมตีพวกเขา จนทางด้านของโมเนี่ยพลาดท่าถูกกัดเข้าที่คอก่อนที่อาซิสจะมาฆ่าจ่าลงได้โดยทางที่ยังเสียใจมากโมเนี่ยก็ยังพูดปลอบใจน้องชายและก็ชื่นชมว่าเขาเนี่ยภูมิใจในตัวน้องชายมากพร้อมกับบอกว่าคิมเนี่ยน่าจะเป็นคู่ชีวิตของน้องชายได้ โดยหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจจะเสียสละตัวเองอยู่เป็นคนกดระเบิดให้เองโดยเขาเนี่ยก็จะให้เวลาน้องชายสิบนาทีในการไปตามหาคิมก่อนที่เขาเนี่ยจะกดระเบิดทำลายที่นี่ให้เป็นหน้ากอง โดยสองพี่น้องพวกเขาเนี่ยจึงได้บอกลากันทั้งน้ำตา และหลังจากที่บอกลาพี่ชายอาซิสเนี่ยก็ได้ลงมาเจอกับซอมบี้เจ้านายเก่าเป็นตัวแรกและเขาเนี่ยจึงยิงแสกหน้าเข้ากลางหน้าผากเพื่อกำจัดมันทิ้งในทันที และจากนั้นตัวของอาซิสเนี่ยก็ได้ยินเสียงคิมร้องขอความช่วยเหลือทำให้เขาเนี่ยจึงเดินตามเสียงมาจนเขาเนี่ยได้เห็นคิมในจังหวะที่เธอเนี่ยจัดการตัดหัวเทสเข้าพอดีหลังจากที่พวกเธอเนี่ยต่อสู้กันมาอย่างดุเดือด และหลังจากนั้นอาซิสเนี่ยก็รีบพาคิมหาทางออกจากตึกเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้วทำให้ทั้งคู่นะครับก็เลยรีบวิ่งลงบันไดหนีไฟและก็ได้เจอกับเจฟฟี่ที่นั่งพักเหนื่อยอยู่กลางทาง ทำให้อาซิสเนี่ยก็เลยบอกว่าตึกนี้เนี่ยกำลังจะระเบิดในอีกไม่ช้าแล้วทำให้เจฟฟี่เนี่ยก็เลยรีบทิ้งปืนกลและก็วิ่งตามทั้งสองลงไปจากตึกในทันที โดยในขณะที่พวกเขาทั้งสามเนี่ยกำลังหาทางออกจากตึกกันอยู่นั้น ในขณะเดียวกันทางด้านของโมเขาเนี่ยก็พยายามยิงสกัดฝูงซอมบี้ไว้อย่างสุดฤทธิ์จนเขาเนี่ยถูกพวกมันเข้ามาลุมกัดเขาเนี่ยจึงต้องกดปุ่มจุดระเบิดก่อนที่ตัวเองจะเป็นอะไรไป โชคดีที่ว่าอาซิสคิมและก็เจฟฟี่พวกเขาเนี่ยออกมาจากตึกได้ทันเวลาและก็วิ่งไปขึ้นรถของพี่น้องบาลาชิที่มาจอดรออยู่ตรงนั้นพอดี และพวกเขาเนี่ยก็ขับหนีกันออกมาส่วนตึกเนี่ยก็ได้ระเบิดและถูกทำลายไป แต่เมื่อพวกเขาเนี่ยมาถึงยังเขตของกองทัพพวกเขาก็ต้องพบว่าทางพื้นที่นั้นถูกซอมบี้โจมตีจนพวกทหารเนี่ยก็กลายเป็นซอมบี้ที่กลายร่างเป็นแวมไพร์ได้ไปอีกด้วย ทำให้อาซิสเนี่ยก็ได้แต่บอกว่าเขาเนี่ยเกลียดแวมไพร์ และสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ต้องพากันต่อสู้ระลอกใหม่กันอีกครั้งก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Kill Zombie โดยหลังจากผมที่ได้ดูก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังซอมบี้ที่ดูได้เพลินๆและก็สนุกอีกเรื่องเลยครับโดยตัวหนังเนี่ยก็จะคอยสอดแทรกมุกตลกเข้ามาเรื่อยๆบางมุกก็ฮาบ้างบางมุกก็ฝืดบ้างแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคเลยครับและในตอนสุดท้ายหนังเนี่ยก็ทำเหมือนอยากให้มีภาคต่อไปอีกด้วยการให้ซอมบี้เนี่ยกลายร่างเป็นซอมบี้แวมไพร์ได้นี่เนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกใหม่มากเลยครับเพราะผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนเอาซอมบี้มาวิวัฒนาการเป็นแวมไพร์ได้เลยถือว่าพล็อตเรื่องเนี่ยล้ำจัดๆเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ สี่จุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้เป็นสักที่ หก เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ